สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สารมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ โอ้โห วันนี้ครับก็มาเปรียบเทียบเนื้อตัวครับ เป็นประเด็นที่ว่าชาวแฟนคลับแฟนมวยครับนำเนื้อตัวของทางด้านตะวันฉายและก็ซุปเปอร์บอนครับมาเปรียบเทียบกันครับ ก็ถือว่าไม่แพ้กันเลยครับ เรื่องเนื้อตัวครับ แต่ละคนครับวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าถึงทั้งสองทีมทั้งสองฝั่งเลยครับ ถือว่าแต่ละคนเองครับดูการดูแลสุขภาพร่างกายนี่เป็นมาที่หนึ่งอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์บอนเองครับโอ้โหเรื่องสุขภาพร่างกาย เรื่องความฟิตครับฟิตเปรี๊ยะตลอดเวลาครับ ถือเรียกได้ว่าออกกำลังกายตลอดเวลาครับ มีนิสัยใจคอคล้ายๆกันครับ เรื่องของการรักสุขภาพครับไม่ต้องห่วงครับสำหรับทั้งสองฝ่ายครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตะวันฉายหรือฝ่ายซุปเปอร์บอนครับโอ้โหดูจากเนื้อตัวครับ ฟิตเปรี๊ยะอยู่ตลอดเวลาครับ วันที่ 7 นี้เราคงได้เห็นของดีกันแน่นอนครับ ไม่รู้ว่าทางด้านตะวันฉายมีทีเด็ดอะไรเตรียมมาครับ เห็นว่ามีอุบไว้ด้วยครับโอ้โหทางด้านซุปเปอร์บอนเองครับ ก็บอกไว้แล้วครับว่ากระดูกไม่ได้มีไว้ต้มซุปครับ ดูจากเนื้อตัวครับการฟิตซ้อมครับ ฟิตเต็มร้อยแน่นอน 100%ครับ ไม่ต้องห่วงว่าขึ้นไปแล้วมียุบมีช็อตอ่อนๆแอดๆไม่มีครับ โอ้โหวันนั้นน่าจะสู้กันสนุกสุดมันเลยครับ วันนี้แฟนมวยก็เอาเนื้อตัวมาเปรียบเทียบกันให้ดูพร้อม ๆ กันเลยครับ ว่าเนื้อตัวล่าสุดเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาฟังแฟนมวยกันครับ ว่าเห็นเนื้อตัวกันแบบนี้แล้วแฟนมวยจะรู้สึกยังไงกันบ้างครับ FC ทั้งสองฝ่ายก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปครับ วันนี้เดี๋ยวแอดมินจะพาไปอ่านคอมเมนต์ของแฟนมวยเล่นๆเพลินๆไปด้วยกันครับว่าแฟนมวยแต่ละฝ่ายครับ FC ของแต่ละฝ่ายคิดยังไงกันบ้างครับ กับเนื้อตัวณปัจจุบันนี้ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ มาที่แฟนมวยท่านที่หนึ่งครับ บอกว่าโอ้โหงานนี้อยู่ที่ใครโดนก่อนใครครับ ท่านต่อมาบอกว่าตะวันฉายสดกว่าครับ ท่านต่อมาบอกว่าทางด้านตะวันฉายดูเล็กกว่าครับ แต่เร็วและก็หมัดหนักกว่าครับ ท่านนี้มาแบบงงๆครับ ชกวันไหนครับ ผมขออนุญาตตอบให้ครับ วันที่ 7 ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับผมท่านต่อมาบอกว่าทางด้านซุปเปอร์บอนบวมกล้ามครับ ทางด้านตะวันฉายเนี่ยฟิตเปรี๊ยะกล้ามเนื้อครับ ท่านต่อมาบอกว่าอายุมากกว่านิดหน่อยครับ เตี้ยกว่า 3 เซนไม่ใช่ปัญหาครับ ปิดคางให้ดีๆครับ อย่าให้โดนนะซุปเปอร์บอนสูสีแน่นอนครับ ไหวพริบทันกัน โดนก่อนก็เซก่อนครับงานนี้ ท่านต่อมาบอกว่าลูกเผลอๆกลัวจะโดนก้านคอทางด้านซุปเปอร์บอนนะครับตะวันฉาย ท่านต่อมาบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของทั้งคู่ครับซุปเปอร์บอนได้กระดูกครับตะวันฉายได้สด ยาวกว่าหน่อยหนึ่งครับ สรุปแล้วโอกาสออกหัวออกก้อยก็ได้ทั้งสองครับผมคู่นี้ ท่านต่อมาบอกว่าต่างคนต่างระวังครับ กลัวจะไม่มันนะครับงานนี้ ท่านต่อมาบอกว่าเชียร์ซุปเปอร์บอนครับผมร่างกายดีมากๆครับ ท่านต่อมาบอกว่างานนี้ซุปเปอร์บอนชนะแน่นอนครับ ท่านต่อมาบอกว่าชอบของสดตะวันฉายครับงานนี้ ท่านต่อมาบอกว่าใกล้วันชกขออย่าตกตาชั่งแล้วกันครับชอบทั้งคู่เลยครับคู่นี้ครับท่านต่อมาบอกว่าตะวันฉายได้เปรียบซุปเปอร์บอนแน่นอนครับเพราะต่อยมวยไทยมาตลอดครับท่านต่อมาบอกว่าทุกคนว่าตะวันฉายดีกว่าเร็วกว่าแต่ผมว่าซุปเปอร์บอนออกอาวุธได้เร็วกว่าตะวันฉายนะครับแล้วก็มีคนมาเม้นต่อครับจริงครับเรื่องจังหวะ combination ผมว่าซุปเปอร์บอนเหนือกว่าครับความอึดในการยืนระยะก็เหนือกว่าตะวันฉายครับเพียงแต่ในไฟท์จริงแล้วแต่ว่าใครจะโดนก่อนและก็ทนได้แค่ไหนครับท่านต่อมาบอกว่าคู่นี้อยู่ที่ใครทนอาวุธได้ครับอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกถือว่าสูสีครับตะวันฉายไวกว่าครับซุปเปอร์บอนเน้นออกอาวุธแบบจะแจ้งครับใครทนได้ก็น่าจะเข้าวินครับขออนุญาตเชียร์ทั้งคู่ครับคู่นี้ท่านต่อมาบอกว่าทีมซุปเปอร์บอนครับท่านต่อมาบอกว่าตะวันฉายยางยาวกว่าเลยครับท่านต่อมาบอกว่าโอ้ซุปเปอร์บอนหนากว่าครับยุบยากแน่ครับงานนี้แล้วก็มีคนมาเม้นนะครับหนาแต่สั้นกว่าครับได้คนละแบบครับแล้วก็มีคนมาเม้นต่อครับสั้นแค่3เซนครับไม่น่าจะมีผลขนาดนั้นครับแล้วก็มีคนตอบกลับครับรอดูหน้างานอีกทีนึงครับว่าวันชั่งน้ำหนักสดเจอเก๋ามันแน่ครับงานนี้ท่านต่อมาบอกว่าร่างกายความฟิตตะวันฉายดีกว่าครับแต่ความมุ่งมั่นความกดดันซุปเปอร์บอนเหนือกว่าแน่นอนครับท่านต่อมาบอกว่าตะวันฉายทั้งใจครับมั่นใจในตัวพี่ตะวันฉายครับสดบทเก๋าครับงานนี้ท่านต่อมาบอกว่าของดีมีทั้งคู่ครับอาจจะต้องระวังตัวกันให้ดีไว้ก่อนครับงานนี้ท่านต่อมาบอกว่าตอนตะวันฉายออกอาวุธกลัวตะวันฉายจะโดนซุปเปอร์บอนก้านคอเป็นห่วงตรงนี้แหละครับเป็นห่วงครับแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ครับบอกว่าผมว่าเขาคงแก้เกมตรงนี้มาอยู่แล้วครับเขาเตรียมลูกแก้เกมมาแบบชิงกิตเลยครับเห็นจุดอ่อนตรงนั้นโดนก็ลงเลยครับตะวันฉายกันลูกหวดก้านคอได้ก็ชนะเลยครับถ้าเผลอกันไม่อยู่ก็เสร็จซุปเปอร์บอนได้ครับงานนี้ท่านต่อมาบอกว่าน่ากลัวทั้งคู่ครับอันตรายครับงานนี้ 50-50 ไม่รับประกันครับท่านต่อมาบอกว่าอีกคนถึงจุดสุดยอดมวยมาแล้วครับกำลังร่วงโรยอีกคนกำลังทะยานสู่วงการด้วยความห้าวหาญครับวัยคะนองกำลังรุ่งขอให้โชคดีครับทั้งคู่ท่านต่อมาบอกว่าซุปเปอร์บอนอายุ33กระดูกกำลังดีเลยครับท่านต่อมาบอกว่าชอบทางด้านตะวันฉายครับใหญ่กว่าครับงานนี้ท่านต่อมาบอกว่าชอบหนุ่มแน่นสดกว่าครับกำไรคือคนดูครับท่านต่อมาบอกว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสายดาราตะวันฉายอาจจะได้สดกว่าครับแต่ยังไงก็ชอบทั้งสองครับเชียร์ทั้งสองคนแพ้ชนะคือเกมกีฬาคนไทยด้วยกันทั้งสองคนครับเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะครับสู้ๆนะครับท่านต่อมาบอกว่าตะวันฉายหนุ่มกว่าครับได้เปรียบซุปเปอร์บอนเยอะเลยครับสายดาราวัดเปอร์เซ็นต์ไปเลยครับให้ตะวันฉาย 60 ให้ซุปเปอร์บอน 40 ครับท่านต่อมาบอกว่าโดยธรรมชาติอายุเป็นตัวกำหนดความเร็วความแกร่งครับท่านต่อมาบอกว่าความแข็งแกร่งความฟิตซ้อมของตะวันฉายตามที่ได้ติดตามดูผลงานไหวพริบการออกอาวุธของตะวันฉายเร็วแม่นและก็หนักทำให้ได้ทำให้ดีนะตะวันฉายทำให้หน้าที่นักสู้บนผืนผ้าให้เต็มที่ครับท่านต่อมาบอกว่าเชียร์สายดาราตะวันฉายครับสดบทเก๋าครับกระดูกมีไว้ต้มซุปแก้วแก้วแก้วครับท่านต่อมาบอกว่าซุปเปอร์บอนได้เปรียบที่กระดูกครับกระดูกดีกว่าเยอะครับงานนี้โอ้โหครับแฟนมวยครับทั้ง FC ตะวันฉาย FC ซุปเปอร์บอนครับ2 FC ครับโอ้โหกระชอนไปทั้งประเทศเลยครับไม่ว่าจะเป็นมวยคู่ไหนครับคู่นี้ก็กลบไปหมดเลยครับวันที่7ตุลาคมที่จะถึงครับตะวันฉายกับทางด้านซุปเปอร์บอนครับเนื้อตัวก็ไม่ต้องห่วงครับฟิตเปรี๊ยะแน่นอนครับผมว่าคู่นี้ไม่มีถอนแน่นอนครับแอดมินการันตีครับคงจะได้เจอกันสมการรอคอยครับแฟนมวยรอชมแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นความสดของตะวันฉายครับเนื้อตัวดีเหลือเกินครับหรือว่าจะเป็นความเก๋าของซุปเปอร์บอนครับความเก๋าด้วยความที่เป็นรุ่นพี่ครับอายุห่างกันเยอะเลยครับแต่ตะวันฉายเองครับเรื่องหมัดเรื่องมวยไม่เป็นรองแน่นอนครับทางด้านซุปเปอร์บอนเองครับก็มีความเก๋าพอสมควรครับงานนี้ก็คงต้องวัดกันที่จังหวะเหมือนที่พี่ๆหลายๆคนได้แจ้งมาครับได้ให้แสดงความคิดเห็นว่าจังหวะใครดีกว่ากันครับเรื่องหมัดเรื่องมวยเรื่องกีฬาครับความเร็วกินกันไม่ลงแน่นอนเรื่องร่างกายก็กินกันไม่ลงครับต่างฝ่ายต่างเป็นคนที่รักสุขภาพอยู่แล้วครับพอเข้าไปฟิตฟอร์มก็ฟิตเปรี๊ยะครับในวันที่ชิงแน่นอนครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เดี๋ยวมีอะไรอีกแอดมินจะรายงานให้ฟังอีกครับวันนี้หมดเวลาเวลาหมดขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ